ยงวุฒิ เสาวพฤกษ์ผู้ว่าการสถาบันวิจัยวิทยา ยิ่งวันหนึ่งนะครับผมก็ถือว่าเป็นวัน ประวัติศาสตร์ ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาช่วงที่ผมมาดำรงตำแหน่งนะครับ แต่ช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ย มีอาการเลี่ยงนะครับเลี่ยงทั้งสองอย่างนะฮะคือสับปะรด ก็ได้ที่ควรจะได้ควรจะพึงได้ ถ้าเทียบกับ นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวใน พื้นที่ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นพื้นที่ที่มีพืชเศรษฐกิจ สำคัญ2ตัวนะครับคือเรื่องของ สับปะรดและก็เรื่องของมะพร้าวนะฮะ ผมก็คิดว่า หลักการนี้ภารกิจของสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย พวกเราก็นะฮะ ก็ถือว่าเป็นดวงดีเป็นความโชคดีของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ของเรา สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยเป็นอย่างยิ่ง มีภารกิจอย่างนี้นะครับ ผมก็มีความนะฮะ แต่ว่าวันนี้เนี่ย มาใกล้ตัวเรานะครับ ให้ท่านช่วยชาวประจวบคีรีขันธ์แล้วก็ ช่วย
จะใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมนะครับได้อย่างไร เรียนว่าต้องมีแนวความคิดว่า อะไรก็ตามที่ มูลค่าเพิ่มขึ้นมา เพราะฉะนั้นเราต้องการที่จะเอาปัญหาของท่านเนี่ยเป็นตัววัตถุดิบในการป้อนเข้าไปในกระบวนการของเราครับผู้ประกอบการที่ท่านสามารถที่จะทำ
ครับกราบขอบพระคุณ ในพิธี รับมอบบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ